เปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ เริ่มที่ Global นะครับ ประกาศเข้าร่วมทุนสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัท Global House International นะครับจำกัดนะครับ หรือ จี บี ไอ นะครับ ซึ่งลงทุนร่วมกับบริษัท เอส ซี จี Distribution นะครับ โดยจุดประสงค์ในการเข้าลงทุนครั้งนี้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมและเสริมความแข็งแกร่งซึ่งกันและกันในการขยายตลาดไปยังกลุ่มอาเซียนนะครับ โดยแบ่งเป็นเงินลงทุนในส่วนของ Global นะครับ ประมาณ สองร้อย ล้านนะครับ ทางฝ่ายมองบวกนะครับ ต่อการจัดตั้ง จี บี ไอ นะครับ ที่จะบุกตลาดใหม่ในอาเซียนนะครับ ของ Global นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่การเข้าลงทุนครั้งนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงมุมมองของผู้บริหารนะครับ ที่มีความพยายามในการเพิ่มยอดขายในการบุกตลาดใหม่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กระบวนการและแผนการต่างๆยังอยู่ในช่วงการวางแผนงานนะครับ ดังนั้นผลประกอบการสุทธิในอนาคตนะครับ ทางฝ่ายประมาณการไว้จะยังไม่รวมผลการดำเนินงานใหม่ในส่วนนี้นะครับ Global มีการปรับลดเป้าการขยายสาขาลงจากเดิมนะครับ คาดว่าจะขยายสาขาทั้งหมด สิบสอง แห่งในปี ห้าเจ็ด ลงเหลือเพียง เจ็ด แห่งเท่านั้นนะครับ โดยครึ่งปีแรกมีการเปิดไปแล้ว สอง แห่งนะครับ และครึ่งปีหลังจะเปิดอีก ห้า แห่ง ในส่วนผลประกอบการปี ห้าเจ็ด นะครับ มีการทางฝ่ายปรับลดลงนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่เคยคาดการไว้นะครับ จากการปรับเป้ายอดขายลดลงนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับลงของจำนวนสาขาที่เปิดใหม่ ลงมาที่นะครับ แปดร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับ ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year สาเหตุหลักที่ทำให้กำไรลดลงนะครับ ก็คือยอดขายสาขาเดิมที่ลดลงมากในครึ่งปีแรกนะครับ และค่าเสื่อมราคาที่เพิ่มขึ้นจากการตีราคาสินทรัพย์ใหม่ตามรอบระยะเวลา ตามมาตรฐานบัญชีนะครับ ทางฝ่ายยังคงแนะนำถือนะครับ โดยให้ราคาพื้นฐานปี ห้าแปด อยู่ที่ สิบสามบาทเก้าสิบ นะครับสำหรับ Global ต่อที่ เค เอส แอล นะครับ คาดผลการดำเนินงานไตรมาสสี่นะครับ จะรับรู้รายได้จากการส่งมอบน้ำตาลนะครับ ที่มีการเก็บเพื่อรอส่งมอบล่าช้าราว สองแสน ตัน ทำให้ยอดขายในช่วงไตรมาสสี่จะสูงสุดของปีนะครับ แต่กำไรคาดคง คงไม่ดีนะครับ เนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำตาลเป็นหลักนะครับ ขณะที่เอทานอลและไฟฟ้าการดำเนินงานอ่อนลง แนวโน้มปี ห้าแปด นะครับ จะได้ปัจจัยหนุนจากราคาน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นนะครับ อีกทั้งมีกำลังการผลิตจากโรงงานใหม่เข้ามาหนุนนะครับทำให้ปริมาณขายเพิ่มขึ้น ส่วนเอทานอลและไฟฟ้ายังดีต่อเนื่องนะครับ จากราคาขายที่ดีนะครับ ทางฝ่ายคาดว่าตลาดยังกังวลต่อราคาน้ำตาลในตลาดปัจจุบันนะครับ ที่อยู่ในระดับต่ำ ทำให้อาจกระทบต่อผลการดำเนินงานปีหน้าให้ไม่เป็นดังคาดนะครับ แต่จากการคาดการณ์ผลผลิตน้ำตาลปีหน้าที่อาจเกิดภาวะส่วนขาดนะครับ ประกอบกับการขายล่วงหน้าของ อนท ไปแล้วบางส่วนในราคาที่ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ ทำให้แนวโน้มการดำเนินงานปีหน้าของธุรกิจน้ำตาลจะดีขึ้น ส่วนกลุ่มไฟฟ้าและเอทานอลคาดว่าการดำเนินงานยังดีต่อเนื่องนะครับ คงคำแนะนำซื้อนะครับ แต่ปรับราคาพื้นฐานนะครับ ลงเหลือ สิบหก บาทนะครับสำหรับ เค เอส แอล ต่อที่ เอส ซี บี นะครับ รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนสิงหานะครับกำลังมีสินเชื่อเติบโตนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ แต่ยังคงหดตัวเมื่อเทียบกับสิ้นปี ห้าหก นะครับที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ ทางด้านเงินฝากนะครับเติบโตเช่นกันนะครับที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับและทำให้เงินฝากกลับมาเติบโต ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year to date แล้วนะครับ ในส่วนของผลประกอบการไตรมาส สาม นะครับ ของ เอส ซี บี นะครับคาดว่าจะทรงตัว Q on Q และ Year on Year นะครับและยังคงประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าเจ็ด ของ เอส ซี บี ไว้เหมือนเดิมนะครับที่ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านนะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year ทางฝ่ายคาดว่า เอส ซี บี นะครับจะมีการจ่ายปันผลจากผลประกอบการปี ห้าเจ็ด นะครับที่ หก บาทต่อหุ้นนะครับโดยมีการจ่ายระหว่างกาลไปแล้ว หนึ่งจุดหนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์นะครับหรือปันผลครึ่งหลังอีก สี่บาทห้าสิบ นะครับคิดเป็นอัตราผลตอบแทนที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่า เอส ซี บี นะครับจะได้รับผลกระทบจากการหดตัวสินเชื่อรายย่อยนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ แต่คาดว่าช่วงที่เหลือของปีนะครับสินเชื่อรายใหญ่นะครับและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับจะทำให้สินเชื่อของ เอส ซี บี เติบโตขึ้นได้นะครับ นอกจากนี้คาดว่า เอส ซี บี จะยังคงเป็นธนาคารที่มีผลประกอบการโดดเด่น โดยคาด เอส ซี บี จะเป็นธนาคารที่มีกำไรสุทธิสูงที่สุดในปี ห้าเจ็ด นะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สองร้อยสี่ บาทแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ เอส ซี บี ในส่วนธนาคารอื่นนะครับก็มีการรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนสิงหาออกมาเช่นเดียวกันนะครับโดย เบ นะครับมีสินเชื่อเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับและ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year to date แอล เอช Bank นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month และ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ KBank เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month และ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ ส่วน เค ที บี นะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month และ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ ในส่วนเงินฝากนะครับมี เบ นะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ แอล เอช Bank เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ month on month เค ที บี เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับส่วน KBank เมื่อธนาคาร ที่มีเงินฝากหดตัวลงในเดือนนี้นะครับโดยลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ ในส่วนผลประกอบการของกลุ่มนะครับคาดว่าจะ ช่วงไตรมาสสามนะครับคาดว่าจะทรงตัว Q on Q นะครับแต่น่าจะเพิ่มขึ้นได้ year on year นะครับและยังคงประมาณการกำไรของทั้งกลุ่มไว้เหมือนเดิมนะครับที่ สองแสน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ year on year โดยยังคงเลือก KBank เป็นหุ้น top pick ของกลุ่มนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก บาทนะครับสำหรับ KBank ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ